คลิปนี้พามากินกับข้าวของคนโสดครับ มาเบิ่งกันเลยว่าแม่นอิหยังกับข้าวของคนโสด มาเบิ่งกันเลยครับ ว้าว ทอดไข่ไหม้ อืม กินได้หรือเปล่าเนี่ย เบิ่งกันเลยครับ ผู้ใดมีกับข้าวก็ส่งมาให้ข้อยกินแหน่ อืม ยังดีมีกิน มา ลุยกันเลยครับผม มา มาเด้อมาเด้อ จะได้กินหรือเปล่าเนี่ย มาเด้อมาเด้อ ทอดไข่ใหม่ น้ำลายไหล มา ขมปี มาเด้อมาเด้อ มากินทอดไข่ใหม่นำกัน มา ขมปีเลย มาเด้อมาเด้อมา มาเด้อมาเด้อมากินนำกัน อุ้ยหลุด เสียดาย ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณที่กดไลค์ ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณครับ